7 เทคนิคดูแลเส้นผมสำหรับสาวผมยาว EP 2 ข้อ 4 ลดการหวีผมแรงๆ หรือหวีจากโคนผมไปปลายผม สาวๆ รู้ไหมคะว่าถ้าผมเรายาวมากๆเนี่ยมันจะเกิดอาการพันกัน ถ้าเราใช้หวีแรงๆนะคะ หวีจากโคนลงไปที่ปลายผมเนี่ย มันจะทำให้เส้นผมของเราเนี่ยขาดง่ายขึ้น มันวิธีการก็คือเราควรจะหวีผมจากปลายผมอย่างแค่นั้นนะคะลงไป เพราะจะลดการขาดหลุดร่วงนั่นเอง ข้อ 5 วิตามินบำรุงผมควรเป็นไอเทมที่ติดโต๊ะเครื่องแป้ง สาวๆ รู้ไหมคะว่าถ้าผมเรายาวมากๆเนี่ยโปรตีนเนี่ยจากหนังศีรษะจะไปบำรุงปลายผมเราเนี่ยมันจะลดน้อยลง เพราะฉะนั้นการที่เรามีวิตามินบำรุงผมเนี่ยก็จะช่วยบำรุงผมของเราเนี่ยให้เงางามเพิ่มขึ้นนั่นเอง ข้อ 6 อย่าเสียดายที่จะตัดผมนะคะ สาวๆ บางคนเนี่ยคิดว่าการตัดผมการเล็มผมเนี่ยจะทำให้ผมเราเนี่ยสั้นจนเกินไป แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเลือกที่จะเล็มปลายผมออกบ้างนะคะ มันจะช่วยลดเส้นผมของเราที่แตกปลายออกทำให้เรามีผมที่ดูมีสภาพดีและก็มีน้ำหนักนั่นเอง ข้อ 7 ข้อสุดท้าย ก่อนจะหนีบผมทุกครั้งเนี่ยควรใช้สารป้องกันความร้อน บางทีการที่เรามีผมยาวๆเนี่ยเราก็ต้องการให้ผมเราเรียบเนียนใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นต้องหนีบผม ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะหนีบผมทุกครั้งควรใช้สารป้องกันความร้อนนะคะ เพราะว่าถ้าความร้อนมากๆเนี่ยมันจะทำลายเส้นผมของเราได้นั่นเอง